สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูย้อนวัยเด็กกันมั่งสมัยเป็นนักศึกษาเลยนั่นคือมาม่าปลากระป๋องนะครับเมนูกันตายง่ายๆก็ส่วนผสมแน่นอนมาม่าหนึ่งห่อนะครับโจ๊กใช้ คือทานมากกว่านี้เดี๋ยวอืดนะครับ วันนี้ผักที่โจ๊กใส่จะเป็นเห็ดนะครับ เห็ดชิเมจิเพื่อนๆอาจจะใส่เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าก็ได้ ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะครับเป็นโรซ่านะครับ ผักชีฝรั่งสำหรับโรย พริกอาจจะใช้พริกขี้หนูสวนหรือว่าพริกจินดาแดงนะครับทุบทุบทุบให้แตกนะครับเอามาใส่เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ใบมะกรูดครับผมฉีกไว้ อันนี้ตะไคร้นะครับ ข่า โจ๊กทานหวานฉะนั้นโจ๊กจะตัดน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ มะเขือเทศเพิ่มความกลมกล่อมให้กับน้ำแกงเรานะครับคือน้ำมาม่าเรานี่แหละ แล้วก็น้ำมะนาวอันนี้เพิ่มความจี๊ดจ๊าด โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าไปเจอกันที่หม้อเลยดีกว่าครับ แต่เราเริ่มจากการใส่เครื่องก่อนนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น ข่านะครับ ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับเมนูนี้ต้มไม่นานฉะนั้นเราใส่ใบมะกรูดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น มะเขือเทศนะครับ อันนี้พอมาสุกมันจะมีรสหวานๆเปรี้ยวๆนะครับ จากนั้นก็แน่นอนเครื่องมาม่านะครับที่โจ๊กไม่ใส่เกลือหรือน้ำปลาเลยเพราะว่าเครื่องมาม่าค่อนข้างเค็มอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ใช้เครื่องมาม่าแทนนะครับ ใส่ลงไปเลย โอเค พอเดือดเนี่ยเดี๋ยวเรารอให้เจ้าเครื่องมาม่าที่เป็นเหมือนมะขามเปียกนะครับที่เป็นซอสๆเนี่ยมันแตกสักนิดนึง เสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดนะครับ ใส่ตามที่เราทานเลยนะครับเห็ด ผมชอบทานเยอะหน่อยก็จะใส่เยอะนิดนึง คราวนี้เราจะตั้งจนเห็ดสุกนะครับระหว่างที่เห็ดสุกเนี่ยพวกเครื่องสมุนไพรต่างๆมันก็จะมีกลิ่นหอมออกมาแล้วแล้วก็มะเขือเทศก็จะสุกพอดี โอเคครับพอเห็ดเริ่มสุกนะครับก็ใส่ปลากระป๋องเลยนะครับ เพราะว่าปลากระป๋องเนี่ยถ้าต้มนานเนี่ยมันจะเละไปกว่าเดิม โอเคครับแล้วเราก็เร่งไฟ นะครับมันจะได้มีความเผ็ดปนไปในน้ำต้มมาม่าเราด้วย ครับหน้าตาจะประมาณนี้ครับสีเริ่มเข้มแล้วเห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆอาจจะใส่พริกป่นโรยตอนสุดท้ายก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบแต่พอดีโจ๊กใส่พริกสดค่อนข้างหลายเม็ดละ ฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปเดี๋ยวมันจะร้อนปาก ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบทานหวานตรงนี้ตัดออกไปเลยนะครับใช้แต่มะนาวก็พอครับ โอเคพอมาเดือดอีกรอบนึงก็เป็นเส้นมาม่านะครับใส่ลงไปเลย ถ้าชอบทานง่ายๆก็หักสีสักนิดนึงแต่พอดีโจ๊กใช้ตะเกียบทานฉะนั้นก็จะ สะดวกก็เลยไม่ได้หักนะครับเพื่อนๆ คราวนี้เราก็รอให้เส้นมันนุ่มสักครู่หนึ่ง โอเคครับเพื่อนๆเราสังเกตได้จากนี้นะครับถ้าเส้นมันแตกออกจากก้อนเนี่ยคือตรงนี้ได้ที่แล้วเพราะว่ากว่าเราจะเทใส่กว่าเราจะทานเนี่ยมันจะนิ่มพอดี เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ใบผักชีฝรั่งนะครับที่เราหั่นเอาไว้ลงไปเลย นี่นะครับ หน้าตามันจะประมาณนี้ แล้วก็ปิดไฟครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวนะครับ นี่ครับหน้าตาจะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม มาม่าปลากระป๋องเมนูเด็กหอง่ายๆในแบบของโจ๊กเองสมัยโจ๊กเป็นนักศึกษาทานบ่อยมากๆครับผมก็ส่วนผสมเท่าที่เห็นนะครับเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปก็ได้ครับเพื่อนๆ หาเพิ่มเติมแล้วกันเผื่อเพื่อนๆจะจดไปลองหามาทำทานดูหลักๆถ้าผักไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนที่โจ๊กเป็นนักศึกษาก็ไม่ได้ใส่เหมือนกัน วันนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องไอโจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับผม วันนี้ต้องไปแล้วครับผมขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ